เอาเลยครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ในเกม gta v นะครับ <laughs> คนจะเห็นความวุ่นวายนะครับอันนี้เราจะมาเกียนกันนะครับผมอันนี้ก็มีแบบว่าในมอดอะไรอะที่แบบมี แบบว่ากันหันลมแบบว่าอันนี้นะทุกคนอันนี้คือเราจะ ทุยเราจะผ่านแบบสมรสมรภูมิ อันนี้ไปให้ได้เลยนะครับผม เนี่ยครับตอนนี้ก็จะมีแบบว่ากันหันลมนะครับผมคือแบบคือแบบมันอยู่ในดินนะครับทุกคนแล้วก็จะปั่นปั่นปั่นนะครับตอนนี้คือแบบว่าทุกคนที่จะผ่านนี้ไม่สามารถผ่านได้เลยนะครับตอนนี้รู้สึกว่าเขาจะมีรถอะไรให้เราไม่รู้คันหนึ่งนะครับนี่เหมือนอันนี้จะเป็นรถที่แบบว่ามีจรวดนะครับผมมีปงมีปืนด้วยนะครับโคตรเท่นะครับผมขึ้นได้ปะเนี่ย คือทำทำไมทำไมขึ้นไม่ได้วะทำมาทำไมวะเนี่ยอันนี้ขึ้นไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหอะไรวะจบแล้วนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราจะหารถคือแบบว่ามาผ่านดูนะครับมีรถสิบล้อด้วยเดี๋ยวเราหารถสิบล้อดีกว่านะฮะนี่ครับอันนี้แบบว่าการผ่านด่านมรณะนะครับครั้งนี้ มาดูว่าผมจะสามารถผ่านด่านได้หรือเปล่ารู้สึกว่าตอนนี้แบบรถไม่ไม่ไม่มีใครกล้าผ่านมาเลยนะครับเดี๋ยวดูรถสิบล้อ <laughs> ไปแล้วมีรถอะไรติดอะไรเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ผมเคลียร์พื้นที่แล้ว ไปแล้วครับตอนนี้แต่ละคันโอ้โหผ่านกันได้อย่างฉิวเฉียดนะครับโอ้โหโอ้โห ผมรถโม่ปูนผมเรื่องนะครับโอ้โห มันเจิดกันเลยทีเดียวรถสิบล้อ ตอนนี้คือผมจะหารถสิบล้อมาผ่านด่านให้ดูนะฮะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราหารถสิบล้อก่อนนะครับตอนนี้ เฮ้ยมีมีมีอยู่มีอยู่ข้างหน้าเรา วันนี้เราจะมาผ่านด่านกันนะครับผมโอเค รถสิบล้อทำไมขับช้าจังวะเนี่ยหลบหน่อยครับพี่โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะเอารถสิบล้อคันนี้ ผ่านด่านกันครับผ่านด่านมรณะกันไปครับมาดูว่าผมจะสามารถผ่านได้หรือเปล่า <laughs> ความ ความแล้ว หุยเฮ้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 ยปิดเพลงก่อนเฮ้ยความแล้วเฮ้ย น้องโอ้โหทุกคนรถสิบล้อผมคว่ำไปแล้วอืดทุกคนโคตรเอาเลยว่ะตอนเนี้ยมาดูว่าผมจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับบึ้ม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  ไปแล้วเละโอ้ทุกคน โอ้ไปแล้วรถตำรวจติด ระเบิดไปแล้วครับโอ้โหตอนนี้คือแบบปวดเมืองจัดๆนะครับตอนนี้คือทุ่งกังหันลมเรา ไม่มีรถคันไหนสามารถผ่านไปได้เลยนะครับคันนี้โอ้โหรถสิบล้อเราไม่ได้เลยครับผม โอ้ โหโอ้โห โอ้โหทุกคนดูดิครับโคตรเอา โอ้โอ้โอ้ดู เฮ้ยสุดจัดสุดจัด เฮ้ยรถแป๊บซี่เราสามารถผ่านไปได้งั้นหรือ อุ้ยโหดนะเนี่ย โอ้โหโอ้โหตอนนี้คือรถลอยละลิ้วนะครับผม คือรถคันนี้มันไม่ได้หรอหรือว่าไฟไหม้วะโอ้โห อุ้ยมันมาจากไหนวะเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้ผมหารถก่อนแล้วกันนะฮะเฮ้ยใจเย็นพ่อหนุ่มขอรถหน่อย ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะขโมยรถสิบล้อนะครับตอนนี้ รถสิบล้อเยอะจัดจะผ่านไปไงเนี่ยเพื่อน ไปกัน โอ้โห โอ้โหหมุนติ้วติ้วครับตอนนี้ ไม่มีสามารถคันไหนไม่สามารถผ่านได้เองโหรถพังเลยอ่ะ โอ้โหตอนนี้รถเราเละเลยครับโอ้โหเละตุ้มเป๊วมาจากไหนวะ โหทุกคน โอ้โหนี่ครับอันนี้คือการป่วนเมืองทางมรณะทุกคนเดี๋ยวเราหารถนี่ครับรถคันนี้ก่อนเลยกัน ครับเราจะต้องผ่านให้ได้สิวะ โอ้โหวันนี้รู้สึกว่าไม่มีรถคันไหนสามารถผ่านได้เลยอ่ะดูว่าสามารถผ่านได้หรือเปล่า โอ้โห ไฟโอ้โหไฟ ไฟไหม้ เฮ้ยเอาไฟไหม้แล้วครับตอนนี้ออกนี่ ระเบิด ตุ้ม โอ้โหเรียบร้อยฮะตอนนี้แต่ละคันเราต้องเอารถแรงๆอ่ะคันนี้น่าจะแรงอยู่นะ เฮ้ยคันนี้รถอะไรไม่รู้นะครับผมอุ้ยรถอันนี้พังอันนี้คือไม่มีรถอะไรที่มันดีๆเลยเหรอวะ คันนี้น่าจะเฟี้ยวอยู่นะครับ ไปแล้ว โอ้โห ผ่านไม่ได้อ่ะเฮ้ยคันนั้นผ่านได้ไงวะโคตรโหดเฮ้ยเฮ้ยมันระเบิดเฉยโอ้โหไปแล้ว โอ้โห โอ้โหนี่แบบลอยละลิ้วกันเลยครับผมทุกคนโอ้โหนี่เป็นเส้นทางที่โคตรโหดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเอารถมอเตอร์ไซค์มาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเสกมอเตอร์ไซค์มาก่อนนะครับผมวันนี้รู้สึกว่าจะมีตำรวจนะผมติดดาวได้ไงวะยังไม่ได้เฮ้ยรถสิบล้อมาได้ไงอ่ะ เฮ้ยโหดจริงไปกัน โอ้ เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่มอเตอร์ไซค์ได้อยู่นะครับผมผมว่ารถยนต์น่าจะได้นะครับแต่เอาแบบแรงๆอะนะไปกันครับตอนนี้ ปิดเพลงสิ โอ้โอ้โอ้เฮ้ยผ่านได้เฮ้ยของจริง อุ้ยทุกคนมอเตอร์ไซค์เราสามารถผ่านได้ด้วยครับผมแต่จุดเป้าหมายเราคือผมอยากเอารถสิบล้อนะครับผมในการผ่านด่านนั่นเอง น่าจะอะไรที่โหดมากเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห วันนี้แบบเหมือนจะเด้งขึ้นนะผมแต่รถไม่พัง มันจะโดนอยู่นิดนึงโอ้โหรถสิบล้อโอ้โหโหเละครับเละ เละตอนนี้ โอ้โหวันนี้รถพังหรือยังเนี่ยน่าจะพังแล้วนะผมรถสิบล้อไปทุกคนเดี๋ยวเราเอารถแบบว่ารถแรงๆหน่อยแล้วกันนะครับนี่คือแบบว่าประชาชนนี่คือแบบโอ้โห ไล่กันสนั่นลั่นเมือง มาทุกคนตอนนี้เราเอารถเป็นซุปเปอร์คาร์มานะผม นี่น่าจะเป็นรถไฟฟ้า ตอนนี้เราโดนตำรวจล่าอยู่นะผม เฮ้ยโอ้โห เละครับเละครับผม โหไหม้เลยไหม้บอกว่าไม่ไหม้นะผมไม่ไหม้นี่หว่าไฟลุกเลยอ่ะโหยังโหดนะครับนี่คือภารกิจที่เราจะต้องผ่านให้ได้นะผม คือเดี๋ยวเราเอาเป็น ไปครับกระบะซิ่งไปครับผมรีโว Z Edition เรากันไปกันครับตัวนี้ เฮ้ยทำไมมันบั๊กอะไรวะเนี่ยไปกัน ตอนนี้รีวิวโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหระเบิด ระเบิดกันเลยทีเดียวมีรถสิบสีดำด้วยเหรอเอ้ยคันนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอวะทุกคนนี้ผมไม่รู้นะครับเฮ้ยเปลี่ยนสีได้ด้วยเหรอวะน่าจะได้เหรอมั้งไปโอ้โหตำรวจไม่รอดครับอุ้ยมอเตอร์ไซค์รอดนะ อุ้ยมอเตอร์ไซค์รอดนะครับทุกคน เจ็ดรถสิบล้อไม่รอดนะครับรถมอรถยนต์อ่ะหรือว่ามันแรงไม่พอวะหรือว่าคันมันใหญ่อันนี้ไม่แน่ใจนะครับผม รอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าอุ้ยรอด โอ้ยชนเฉยเลย โอ้โหระเบิด โอ้โหสับเป็นชิ้นๆเฮ้ยรอดเฮ้ยรอดอ่ะเฮ้ยมันขับได้ไงวะ เฮ้ยรอดนะทุกคนเดี๋ยวเราเอาแบบว่ารถกระบะซิ่งมาดีกว่ามันต้องรอดสักคันดิไอ้นี่ยังรอดเลยอ่ะไปครับทุกคนเดี๋ยวเราเอา Honda Civic ในคันนี้นะครับผมวันนี้สีอะไรเนี่ยโคตรหล่อเลยน้ำเงินเหรอ เฮ้ยหลายคันรอดได้นะครับผมลองดูลองดูลองดู เฮ้ยเขารอดชิวๆเลยอ่ะเฮ้ยใช่หรือเปล่าเฮ้ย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 โอ้โห เฮ้ยเกือบรอดได้แล้วอ่ะโหทุกคนเมื่อกี้คือเกือบรอดนะครับผม โอ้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  โหตัวนี้รู้สึกแบบไม่โหลดเลยอ่ะโอ้โหไปครับเราจะต้องรอดให้ได้นะครับผม challenge นี้ ตอนนี้คือเดี๋ยวผมทำการ นี่ครับ fix รถก่อนละกันนะตอนนี้เออโอ้โหรถนี่ลอยแล้วริ้วไปเลย เราต้องเอาให้ได้เราต้องทำโอ้โหอะไร <laughs> โอ้โหทุกคนเฮ้ยมันสับรถไฟบอกว่าน่ะ อือหือ เราต้องรอดสิวะ ต้องรอดสิวะ เฮ้ยรอด <laughs> เฮ้ยรอดแล้วเว้ยโอ้โหครั้งแรกของผมทุกคนตอนนี้เรารอดแล้วโอ้โห ได้จังหวะพอดีนะครับผมเราสามารถรอดได้ด้วยอ่ะเออเดี๋ยวเราลองแบบกลับไปตั้งหลักใหม่ซิเราจะรอดสามารถรอดได้อีกครั้งหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราครับ Honda Civic ไปเดี๋ยวผมจะลองรถสิบล้อนะครับผมไม่รู้ว่าดูดิมันมีรถบรรทุกสามารถรอดได้ด้วยอ่ะนี่ไม่แน่ใจรถมันสปาวมาหรือเปล่านะครับ ดูดิรถสิบล้อเข้ามาครับผมเดี๋ยวเราต้องรอดให้ได้เลยโอ้ ไม่รอดนะทุกคนต้องมีจังหวะของมันสินะ อุ้ยโอ้โหทุกคนนี่รถลอยริ้วเลยอ่ะ โอ้โหระเบิดเรียบร้อย ไม่เกี่ยวครับตอนนี้พี่รอมเราไฟไม่ลุกโชน มาทุกคนเดี๋ยวเราผมจะใช้กระบะซิ่งนะครับผมแบบว่าติดเทรลเลอร์ด้วย ไปกัน ไม่รู้ว่าต้องมีจังหวะหรือเปล่านะน่าจะเป็นแบบว่าจังหวะของมันสินะ เฮ้ยได้อยู่โอ้โหเฮ้ยได้เฮ้ยได้เฮ้ยได้อยู่ทุกคนเทรลเลอร์เราไม่รอดนะครับผมแต่เรารอดนะ โอ้ย เฮ้ยเราได้อยู่นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลองเป็นรถสิบล้อนะครับผม โอ้ตอนนี้แบบบรรยากาศเริ่มเย็นแล้วนะครับ รถสิบล้อมีอยู่ไหนวันนี้ ไปทุกคนเดี๋ยวผมจะลองรถไอ้นี่นะผมโอ้โหรถโคตรเท่ ขึ้นยังไงวะเนี่ย ไปนะครับผมโอ้โห เฮ้ยรถไฟไหม้ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลยรถ Ghost Rider ครับตอนนี้ ไม่รู้ว่าจะไปได้หรือเปล่า Ghost Rider เราครับ รอดได้ไหมรอดได้ <laughs> รอดไม่ได้ครับผมโอ้โห โอ้โหเรียบร้อย โอ้โหไฟลุกโชนโอ้พี่ดอกไฟไหม้ นี่ครับโอเคครับผมทุกคนก็อันนี้ก็เป็น นี่ครับผมโอ้โหสมรภูมิโคตรโหด โอ้โหดูว่าใครสามารถรอดได้คันนี้รอดได้หรือเปล่าเฮ้ยคันนี้รอดได้ด้วยโอ้โหยังโหด คือตอนนี้แบบมีหลายคันที่รอดได้นะครับมาดูว่าคันนี้รอดได้หรือเปล่านะไปมาดูครับมอไซค์ครับผม <laughs> มอไซค์มันฉิวเฉียดเลยดูว่าเขาจะสามารถไปได้หรือเปล่านะครับตอนนี้เฮ้ยคันนี้เฮ้ยคันนี้ไปได้ด้วยอ่ะโอ้โห โอเคครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ประมาณเท่านี้แล้วกันเลยครับผมสำหรับโอ้โหแบบว่าเส้นทางมรณะนะครับผมโอ้โห หมุนกันโอ้โหดูดูดิแบบว่าดีโคตรมาโคตรสูงนะครับโอ้ย โอเคทุกคนก็เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับผมใครที่ชอบฝาก กระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้านะครับ See you again next time นะครับผมโอ้โห เส้นทางมรณะนะครับยังโหด <laughs> โอ้ย